เอาละครับวันนี้พบกับพี่ผัดไทยนะครับสวัสดีครับพี่ผัดครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ
พี่นี่ทำงานกับผมนะพี่ก็ยังดูผิวพี่เมื่อก่อนผมดูบอกตรงนะพี่ดูโทรมอ่ะเดี๋ยวนี้พี่ดูดีขึ้นเยอะ
เออ ขอบคุณค่ะน้องหนุ่ม
เพราะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าตอนเรามีปัญหาอยู่แล้วเนาะพออายุมากขึ้นปัญหาตามมาหมดแหละเนาะไม่ว่าจะเป็นปัจจัยภายในปัจจัยภายนอกนะคะ แต่พี่ดีได้ด้วยครีมตัวนี้อะค่ะ มัทนาอ่ามัทนาคุณผู้ชมจำชื่อดูคุ้นๆไหมคะมันเป็นวรรณคดีไทยนะ เรื่องมัทนะพาธา แต่ตัวแม่นางมัทนาเองเนี่ยนะคะเขาถูกสาปลงมาจากสวรรค์ให้กลายเป็นดอกกุหลาบคุณผู้ชม และจะเป็นผู้หญิงสวยได้เฉพาะคืนวันเพ็ญเท่านั้น เพราะฉะนั้นครีมที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่นะคะ เรามีกุหลาบสิบสายพันธุ์อยู่ในนี้ หอมเวลาทาแล้วหอมแล้วคุณผู้ชมรู้ไหมว่ามันมีทั้งนี่นะคะ ทั้งเซรั่มและครีมเห็นไหมคะ เซรั่มเนี่ยจะช่วยเรื่องพวกกระฝ้าตีนกา
ครับ รอยฝ้ากระแดดต่างๆนานาถูกไหมฮะ
ใช่ ส่วนครีมเนี่ยนะคะ เนื้อครีมเนี่ยจะช่วยให้หน้าเนี่ยสว่างมีออร่า แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะคะ ที่พี่แบอกว่ามีกุหลาบกว่าสิบชนิดเนี่ยคุณผู้ชมดูนะ ครีมมันดูเหมือนเหนียวใช่ไหม
อ่า
แต่ปรากฏว่านะให้น้องหนุ่มสัมผัสทาเลยอะทา เห็นไหมมันจะไปเร็วมาก
อ่าออกมันซึมนะ
เนี่ย เห็นไหมซึมแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะทาได้เลยแล้วทำมาเพื่อแก้ปัญหาหน้าแห้งโดยเฉพาะ
พอพี่ผัดใช้แล้วเป็นไงฮะตอนนี้ดูแบบหน้าเนอร์
นี่ไงก็ให้คุณผู้ชมดูนะ พอหน้าตาเราแบบว่าแบบรู้สึกว่ากลับไปเป็นเหมือนเดิมเนี่ยเราก็จะมีกำลังใจในการทำนู่นทำนี่คือมันสร้างความมั่นใจ เพราะฉะนั้นนะคะ ทั้งหมดทั้งสิ้นนี้นะคะ ยินดีที่จะให้คุณผู้ชมได้ลองใช้เลยนะคะ วันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะคุณผู้ชมจากราคาปกติ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาท วันนี้คุณผู้ชมนะคะเซรั่มหนึ่งครีมหนึ่งนะผัดไทยเอานี่เลยค่ะกันแดดสุริยันจันทรามาให้ให้คุณผู้ชมอีกสองเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณผู้ชมจะได้รับไปทั้งหมดนะคะในราคาเพียงหกร้อยสี่สิบเก้าบาทเท่านั้นมีทั้งหมดห้าร้อยชุดนะคะห้าร้อยชุดเท่านั้น
อืม
ช่องทางการสั่งซื้อง่ายมากนะคะคุณผู้ชมดู คิว อาร์ Code นะที่หน้าจอสแกน คิว อาร์ Code เลยก็ได้หรือ ไลน์ นะคะมีแอดข้างหน้านะคะแอดมัทนานะเบอร์โทรนะคะศูนย์ แปด แปด ห้า เก้า สาม เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ดนะคะที่สำคัญที่สุดชั่วโมงนี้รายได้เป็นเรื่องสำคัญรับสมัครตัวแทนจำหน่ายด้วยดีนะ
ผมขอโปรโมชั่นอีกทีหนึ่งครับ
โปรโมชั่นนะคะคุณผู้ชมคะเซรั่มหนึ่งครีมหนึ่งอย่างนี้นะคะคุณผู้ชมก็จะได้รับครีมกันแดดที่ทำให้หน้าคุณผู้ชมกระจ่างใสด้วยหนึ่งสุริยันและจันทรารับไปเลยนะคะจากราคาปกติ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาทวันนี้ไม่ขายค่ะขายแค่หกร้อยสี่สิบเก้า บาทเท่านั้นส่งฟรีมีแค่ห้าร้อยชุดรับตัวแทนจำหน่ายด้วยนะคะช่องทางการสั่งซื้อง่ายมากคุณผู้ชมดู คิว อาร์ Code แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ไปเลยหรือถ้าจะสะดวกเป็น ไลน์ นะคะแอดมีแอดข้างหน้านะคะแล้วเขียนว่ามัทนาหรือโทรนะคะศูนย์ แปด แปด ห้า เก้า สาม เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ดนี่ใช้จนเป็นตัวแทนจำหน่ายเองด้วยนะ
ครับผมขอบคุณมากครับพี่ครับ
ยินดีค่ะ
เอาละครับรีบโทรด่วนตอนนี้เลยนะครับเพราะว่าสินค้านั้นมีจำนวนจำกัดจริงๆนะครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ